อุ้ย สวัสดีค่ะ มิ้นนะคะ พี เอส อ่างศิลานะคะ เช่นเคยเนาะวันนี้ก็มาจะมาแนะนำรถ เอส ยู วี นะคะ ขนาดย่อมๆนะคะ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย เรียกว่า Honda BR-V นั่นเองนะคะ คันนี้ของมิ้นนะคะ เป็น BR-V รุ่น SV นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกภายในต่างๆของเจ้าคันนี้กันนะคะ ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างและมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า BR-V คันนี้กันบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูโฉมหน้าของเขากันเลยนะคะ โฉมหน้าเขาก็เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าโครเมียมเนาะขนาดใหญ่ได้ดีไซน์ที่สวยงามนะคะ ถัดมาที่ด้านไฟนะคะ ไฟ ไฟของเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ daytime นะคะ แล้วก็ถัดมาที่ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็เจ้าล้อของ BR-V คันนี้นะคะ อันนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้ออลลอยนะคะ ขนาด สิบหก นะคะ เล่นสี two-tone นะคะ หล่อมากๆเลยนะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูด้านกระจกของเจ้า BR-V คันนี้นะคะ กระจกเขานะคะ ก็มีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็พับไฟฟ้าพร้อมด้วยปรับไฟฟ้านะคะ เจ้า BR-V คันนี้นะคะ เป็นรุ่น SV นะคะ เขาก็จะให้เราจับนะคะ ด้านบนแบบนี้นะคะ ดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ สวยงาม แล้วก็ดูดีทันสมัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะคะของเจ้า BR-V คันนี้นะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นไฟท้ายนะคะ แบบ C shape นะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ว่าจะเป็นตัว C แบบนี้นะคะ ให้ดีไซน์ที่สวยงามและดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ ถัดมานะคะลูกค้าที่ด้านข้างหลังเขาก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวมิ้นพามาดูห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะคะ จะมาดูนะคะว่าน็อตไม่ขยับเดิมทุกชิ้น ฝากระโปรงไม่มีทำสีนะคะสำหรับเครื่องคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ของ BR-V คันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะคะ ให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ แรงประหยัดนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นระบบ one touch นะคะ ก็คือเป็นกุญแจ push start นั่นเองสัมผัสเดียวเนาะแค่กดปุ่มนะคะเหยียบเบรกก็สตาร์ทติดแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้า BR-V คันนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเริ่มที่รีโมทก่อนนะคะ คันนี้นะคะเจ้าของเก่านะคะ ให้รีโมทมานะคะสองดอก เป็นกุญแจรีโมททั้งสองดอกเลยนะคะ ก็ไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะ ปี สิบแปด นะคะ ก็มาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นวัยที่วิ่งน้อยมากนะแล้วก็ถัดมานะคะที่ด้านหน้าจอของเขานะคะ หน้าจอเขานะคะรองรับสมาร์ทโฟน Android iOS นะคะ ทั้งสองระบบเลย หน้าจอมาประมาณ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะคะสำหรับหน้าจอคันนี้นะคะ ถัดมานะคะที่ด้านแอร์นะคะ ลูกค้าด้านแอร์จะเป็นแอร์นะคะ อ่าปรับอุณหภูมิแบบนี้นะคะแล้วก็ถัดมานะคะที่เกียร์เกียร์ของเจ้าคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะระบบ ซี วี ที นะคะ ประหยัดน้ำมันนั่นเองเนาะ แล้วก็คันนี้ไม่มีพนักพิงมาให้นะคะลูกค้าแต่ลูกค้าสามารถซื้อออปชั่นเสริมได้นะคะตรงนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นกับตัวรถเขาจะไม่มีมาให้นะคะค่ะแล้วก็แถวผู้โดยสารด้านแถวที่สองนะคะเขาก็มีช่องแอร์มาให้นะคะคือปรับสามารถปรับระดับความเย็นได้นะคะถึงสามระดับนะคะแถวที่สองและแถวที่สามนั่งได้เย็นสบายแน่นอนนะคะค่ะแล้วก็แถวที่สองนะคะสามารถพับได้นะคะแบบจังหวะเดียวเนาะก็ ปึ๊บดันขึ้นแบบนี้เลยแล้วเราก็ขึ้นไปนั่งได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็เจ้าคันนี้นะคะสามารถแถวที่สองนะและแถวที่สามนะคะสามารถปรับได้นะคะถึงสามระดับอ่าเดี๋ยวนี้จะปรับ ปึ๊บ นั่งสบายแน่นอนนะคะลูกค้าและที่สำคัญเข่าไม่ติดนะคะใหญ่แน่นอนกว้างขวางแน่นอนนะคะไปได้ทั้งครอบครัวแน่นอนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายของเจ้า BR-V คันนี้กันบ้างนะคะ อ่า ก็เปิดง่ายนะคะเป็นระบบโชคอัพเนาะด้านหลังถ้าเกิดว่ามีผู้นั่งหลังอย่างเงี้ยก็ยังเก็บของได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูการปรับของเขากันเขาก็สามารถ ปรับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะแต่เป็นแบบสองจังหวะเนาะปรับไปด้านนึงแล้วก็ยังต้องเอาขึ้นอีกอย่างนี้ถึงจะเก็บของได้เยอะนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับรถ Honda BR-V คันนี้นะคะคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะเป็นรุ่น SV นะคะหรือท็อปสุดนั่นเองมือหนึ่งของเขานะคะจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น นะคะแต่มิ้นไม่ขายนะคะมิ้นจะขายที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ลดลงมาถึงประมาณ สองแสน กว่าและที่สำคัญลดปีมาแค่สองปีเองนะคะแต่ save เงินในกระเป๋าของลูกค้าไปถึง สองแสน กว่าบาทเลยทีเดียวอ่าขายอยู่ที่ค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะลูกค้าแล้วก็ถ้าลูกค้านะคะที่ดูมาจาก YouTube นะคะมิ้นแถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะที่เหลือฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีกันภัยประเภทหนึ่งเลยนะปกตินะคะมิ้นจะแถมลูกค้านะคะเป็นประเภทสองแต่สำหรับคันนี้ให้ไปเลยนะคะประกันภัยชั้นหนึ่งเลยฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะดูแลเครื่องและเกียร์ถึงหนึ่งปีเต็มนะคะยังไม่พอนะคะเรามีบริการฉุกเฉินบนท้องถนนให้อีกถึงหนึ่งปีไม่ว่าลูกค้าจะรถเสียแบตหมดสตาร์ทไม่ติดเขาก็ไปดูแลลูกค้าถึงที่เลยนะคะถึงบ้านลูกค้าถึงที่ที่ลูกค้าเกิดเหตุเนาะอ่าแล้วมินก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเจ้า Honda BR-V SV สองพันสิบแปด คันนี้นะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะแล้วฝากติดตามมิ้น พี เอส อ่างศิลาด้วยนะคะคลิปต่อไปเราจะมาแนะนำรถคันไหนกันนะคะฝากติดตามด้วยเดี๋ยววันนี้มิ้นไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ